เราจะได้เห็น Power Ranger Lightning Collection ที่มาพร้อมกับชุดเกราะ Battlizer นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆดูคลิปแล้วชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ Power Ranger Talk Talk ได้นะครับ สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะผมสแตม Power Ranger Talk Talk นะฮะกับการอัปเดตข่าวสารในวงการ Power Ranger นะครับและในวันนี้นะฮะเราอยู่กับการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับลายของ Lightning Collection นะฮะเป็นข่าวหลุดอีกแล้วนะครับผมหลุดตลอดหลุดทุกปีทุกชาตินะฮะกับ Lightning Collection ไม่รู้ว่ามันจะเคยออกแบบ <laughs> ออกแบบ ก่อนข่าวจะหลุดได้สักสักปีหนึ่งไหมซึ่งก็ไม่เคยจะเห็นนะตั้งแต่เก็บมาก็เจอหลุดตลอดหลุดมาก่อนล่วงหน้า สี่ห้า เดือนตลอดนะฮะ ก็ จะพูดให้ฟังว่าปีนี้เนี่ยเราอาจจะได้ตื่นเต้นนะฮะเพราะว่าเราจะได้เห็น Power Ranger Lightning Collection ที่มาพร้อมกับชุดเกราะ Battlizer นะครับ หลายๆคนอาจจะไม่รู้นะฮะว่า Battlizer คืออะไร Battlizer ก็คือชุดเกราะพิเศษที่เป็นเพิ่มพลังให้กับ อ่า Power Ranger นะฮะโดยส่วนมากเนี่ยมันจะเพิ่มให้กับตัวสีแดงเป็นหลักนะครับผม แต่ว่าหลังๆก็ไม่ได้เฉพาะเจาะจงขนาดนั้นนะฮะหลังๆก็ ใครก็ใส่ได้เหมือนกัน ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นแบบนั้นนะฮะแต่ส่วนมากอาจจะเป็นสีแดง นะครับแล้วก็ชุด Battlizer เนี่ย เป็นชุดที่ออกแบบมาให้เฉพาะสำหรับ Power Ranger เท่านั้นนะฮะใน Super Sentai แทบจะไม่ได้เห็น Battlizer พวกนี้เข้าไปเลยนะฮะบางคือเกราะส่วนมากของ Power Ranger ที่มีอ่ะ มันจะ limited ของ Power Ranger แต่ถ้าเป็นเกราะที่อยู่ใน Super Sentai อ่ะเออเขาส่วนมากจะใช้ฟุตตรงนั้นเอามาทำเหมือนกันนะฮะแต่ว่า Battlizer เนี่ยจะเป็น limited ของของฝั่ง Power Ranger นะ Super Sentai ไม่มี ถ้าจะไม่ผิดเหมือนจะเคยเห็นของ อ่าใน Deca Ranger กับ เอส พี ดี เหมือนจะเคยเห็นชุดเกราะในนั้น ใน Super ใน Power Ranger เนี่ยไปอยู่ใน Deca Ranger The Movie มั้งฮะถ้าจะไม่ผิดนะฮะ ส่วนตัวที่เราจะได้เห็นเป็นตัวอะไรนะฮะตัวที่เราจะได้เห็นเนี่ยก็จะเป็น Power Ranger Lightning Collection ที่มาจากขบวนการ Power Ranger Wild Force นั่นเองนะฮะ Power Ranger Wild Force เนี่ยเป็นขบวนการที่ครบรอบ สิบ ปีของ Power Ranger ด้วยนะฮะเพราะว่าจะมีตอนพิเศษ Forever Red นะฮะก็ตัวละครก็เก่งใช้ได้เลยนะครับผม แล้วก็ตัวที่มาเนี่ยมา Battlizer ที่มาก็คือจะมาเป็นชุดเกราะปีกนะฮะปีกนกนะฮะอ่าน่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ Animarium นะ เป็นปีกของไอ้ Red Falcon Sword นะฮะซึ่งเป็น สัตว์อีกตัวหนึ่งเป็นซอสประจำตัวของของ Red Wild Force Ranger นะฮะซึ่งตัวแรกก็จะเป็นสิงโตเนาะตัวที่สองเป็นกอริลลาแล้วตัวที่สามเป็นเป็น Falcon นะฮะ ก็ในรูปแบบของเกราะเนี่ยจะมาติดอยู่ที่ปีกนะฮะโดยเนื้อเรื่องที่เขาได้มาเนี่ย คือหลังจากที่เพื่อนๆของของโครมตัวเอก Wild Force Red Ranger เนี่ยเขาโดนสัตว์ประหลาดโจมตีไปนะฮะพวกเขาก็หมดสติไปแล้วเขาไปติดอยู่ในอีกหนึ่งมิตินะฮะมิตินั้นเนี่ย ก็มี เหมือนอะไรนะ เหมือนมีวิญญาณมาบอกพวกเขาว่า พวกเขาเนี่ยสามารถจะ ช่วยเหลือเพื่อนๆของเขาได้นะ ตัวโครมที่ยังอยู่ในโลกปัจจุไอ้โลกข้างนอกอะ่ะ โดยถ้าเกิดพวกเขาเนี่ยสามารถเข้าไปแล้วแก้ปริศนาในการต่อตัวต่อได้เนี่ย จะเป็นการปลดผนึกอ่า Red Falcon Sword ที่หลับไหลมาประมาณ สามพัน ปีนะฮะ ให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งแล้วก็ มาเป็นพลังให้กับพวก Wild Force Ranger ได้ ซึ่งพวกเพื่อนของเขาก็สามารถแก้ปริศนาได้สำเร็จนะฮะ แล้วตัวของโครมเนี่ยก็สามารถเรียก Red Falcon Sword ออกมาได้ ซึ่งเรียกออกมาปุ๊บก็จะเสกเป็นปีกมาเลยนะฮะ เป็นปีกบินได้นะฮะ เท่มาก ปกติผมส่วนตัวผมมองว่า Battlizer มันจะดูรกนะฮะ แต่ว่าตัวนี้ผมยอมรับเลยนะว่ามันสวย สวยมากเลย แล้วก็ที่ข้อมูลเขาให้ไว้นะฮะ บินได้ใช่ไหม แล้วก็กางเป็นโล่ได้นะฮะ ปีกหุบมาเป็นโล่ได้ ด้วย ซึ่งเพิ่มพลังโจมตีก็ได้ เรียกว่าครบเลย ครบมากสวยมากนะฮะ แล้วก็ตัวของเล่นเนี่ยที่เขาบอกกันนะฮะ ก็คิดว่าน่าจะสามารถมีลูกเล่นในการ กางปีกหุบปีกได้นะฮะ อันนั้นคือเขาเดานะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะตรงหรือเปล่านะฮะ แต่รู้ว่ามาแน่ๆกับ Battlizer ตัว ของ Red White Force Ranger นะครับ ถ้าคนไหนสนใจเนี่ย ก็เก็บตังรอไว้ได้นะฮะ คิดว่าน่าจะมาในช่วง กลางปีถึงปลายปีนะฮะ ซึ่งน่าจะเป็นช่วงเดียวกับพวก Omega Ranger ออกนะครับ เพราะฉะนั้นคนอาจจะซื้อเนี่ยบอกไว้ก่อนนะฮะว่าแพ็คเนี้ยแพงนะฮะ ถ้าเป็นที่ต่างประเทศคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณ สองพัน นะฮะ อยู่ในไทย คือมัน สามสิบสาม เหรียญหรือ สามสิบเก้า เหรียญนี่แหละ นะฮะ พอบวกราคาที่มาไทยแล้วก็ สองพัน ประมาณ สองพัน อ่ะ รวมส่งรวมเส่งแล้วนะฮะ คิดว่าน่าจะอยู่ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นมีเวลาอีกหลายเดือนนะฮะ ใครสนใจ Battlizer Red White Force Ranger ที่เขามีชื่อว่ามีชื่อชุดด้วยนะ เป็น Red Savage ใช่ไหม Warrior หรือเปล่า น่าจะน่าจะชื่อนี้แหละนะครับผมเท่มาก ผมซื้อแน่นอนนะฮะ ซึ่งผมไม่รู้นะฮะว่าไอการที่ออกชุด Battlizer มาเนี่ย มันจะมีลูกเล่นเป็นการประกอบเข้าไปอย่างเดียวหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นแบบ สำเร็จมาแล้ว คุณไม่ต้องถอดอะไรเลย เล่นไปเลย หรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะถ้าเกิดมันสามารถถอดได้เนี่ย มันเอาไปใช้กับเรนเจอร์ตัวอื่นก็ได้ด้วยนะ ก็ก็ต้องมารอดูนะฮะว่าตอนนั้นเนี่ยเขาจะ มาแบบติดเรียบร้อยแล้วห้ามถอด หรือว่าจะมาแบบ ติดเข้าไปในตัวของ เรนเจอร์ ได้นะฮะเพราะว่าตัวของ Wild Force ก็ยังไม่ออกไง ออก Blue มาแล้ว ออก Silver มาแล้ว ออก Yellow มาแล้ว แต่ไม่ออก ไม่ออก Red ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาไม่ออก Red นะฮะอ้อมีอีกอันหนึ่งเพิ่งนึกออกเมื่อกี้ก็คือ เขาน่าจะไม่แถมหัวนักแสดงมาให้นะ ตัวของอันเนี้ย เพราะว่า ตัวของนักแสดงที่เล่นเป็นโครมในเรื่องเนี่ย เขาไปทำ คดีฆาตกรรมเพื่อนด้วยดาบคาตานะนะฮะ ก็เลยโดนตัดสินจำคุกไปเรียบร้อยแล้ว แล้วภาพลักษณ์เขาเนี่ยไม่ดีเลยนะฮะ ก็คิดว่าน่าจะไม่ได้หัวคนมาหรอกนะครับ ผมน่าจะเป็นตัวเรนเจอร์ล้วนๆแบบเหมือนพวกตัวของอ่าริวเรนเจอร์ไอ้ริว อะไรนะ Blazing Phoenix อันนั้นมันของชุลีเนาะริวน่าจะเป็น Crimson Hawk น่ะน่าจะเป็นแบบมาในทางนั้นมากกว่านะฮะไม่มีหัวเปลี่ยนให้นะครับ นี่ก็เป็นทั้งหมดของการอัปเดตข่าวสารในวันนี้นะฮะถ้าเกิดเพื่อนๆชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ Power Ranger Talk Talk ได้นะครับ แล้วถ้าเกิดมีข่าวสารอัปเดตอะไรใหม่มาเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังกันอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness.